โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมสล็อตที่น่ารักนะคะ กลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนอ่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าเกมของโรมานะคะ ทุกคน โอเค วันนี้มาด้วยงบหลักหมื่นนะทุกคนอ่ะเหมือนเดิมเลยนะ ก่อนรับชมรีวิวนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะคะ ไปกันเลยกับโรมานะ bet แรกขอจัด 150 เลยนะทุกคนอ่ะ มาเยอะก็ bet เยอะนิดหน่อยนะทุกคน ตอนนี้เราจะใช้เป็นการหมุนมือนะทุกคนอ่ะ หมุนมือเคลียร์ไปก่อนด้วย bet 150 นะ เงินหายไป <laughs> เงินหายไป300นะทุกคนอ่ะโอ้โหช็อตนี้ 1,750 เปิดเทอร์โบนะ เห็นได้ชัดเลยนะกับการหมุนมือกับเปิดเทอร์โบนะทุกคนโอ้โหอีก 1,050 บาทแม่เจ้า เปิดเทอร์โบนะทุกคนเทอร์โบ150แม่เจ้า โลลง มันไม่ได้นะทุกคนถ้าเสียดายอ่ะ ช้า ช็อตต่อช็อต ช็อตต่อช็อตนะทุกคน ไม่ free game นะ น่าเสียดายจริงๆ สิงโตบาดตาบาดใจ โอ้โหตอนนี้นะ ได้อีก750ทุกคนกำไร 2,000 แล้วนะโอ้โหเร็วมาก เสียดายนะไม่เข้าโบนัสนะ สำหรับเกมโรมานะไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนนะทุกคน รายเกมรายจ่ายไม่ต้องพูดเยอะนะ เพราะว่าเกมนี้อ่ะถ้าเป็นเซียนสล็อตจริงๆต้องรู้จักนะ
Okay.
เรียกได้ว่าเป็นเกมแรกๆเลยนะของเกมสล็อตที่แบบโด่งดังอ่ะแล้วคนแบบเล่นแบบติด top จริงๆโอ้โหดอกนี้900
Wow.
โอ้โหอิ่มหนำสำราญนะ สำหรับใครที่งบเยอะนะอยากเล่น bet 150เหมือนเรานะก็จัดได้นะว่าต้องยอมเลยว่าตอนนี้ได้กำไรไป 2,910 บาทแล้วทุกคน อยากได้สัก 3,000 นะทุกคนเอายังไงดี ลองเสี่ยงโชคดูนะ ถ้าเราได้กำไร 3,000 ก็โอเคเลยนะ ตอนนี้นะขออนุญาตปรับเบทมาที่300นะทุกคนวัดใจไปเลย อุ๊ยสิงโต โอ้โห400เสียดายนะ คอมโบไม่เข้าอีกแล้วแม่ ลดเบรกไม่ทันนะทุกคน โอ้โห ตอนแรกได้ไป 13,000 แล้วนะ ดาบ อุ๊ยองุ่นองุ่น เบท300ไม่ปังเท่าเบท150นะ เอ้ยเอ้ยได้เจอกันอีกไหมไม่ได้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้มันต้อง2 2 1อ่ะทุกคนเข้าใจใช่ไหม โอ้ทุกคนเราไม่น่าเลยเมื่อกี้ ปรับเปลี่ยน300แล้ว แล้วยังไง โอ้วันนี้แบบ โบนัสไม่มาให้เห็นเลยทุกคน อ้าว องุ่น เนี่ย ทุกคนเห็นไหมว่ามันเวลาจะเข้าคอมโบนะมันไม่ไหลให้เราเลยนะ โลยกไปองุ่นลงโอ้โหโอเค แตกเข้าไปอีกเอ้า เรียบร้อยค่ะทุกคน
Oh no!
มา ฟรี4 สปินนะทุกคนกับเบส300นะ โคตรจะปังเลยนะ อุ้ยโลลง เฮ้ยวันนี้แบบโอเคเลยนะกับโรมานทุกคน จบแล้วทุกคนโอเค สำหรับวันนี้นะรู้เลยว่าเราได้กำไรแล้ว อ่ะ สำหรับคอมโบก็ได้ไป 1,800 นะทุกคนโอเคตามเป้าหมายนะ 13,000 นะกำไร 3,000 นะทุกคนโอเคสำหรับใครที่อยากเล่นเกมโลมาตามเราก็ลิงก์เล่นเกมอยู่ใต้คลิปนะคะทุกคน ถ้าใครยังไม่มีงบหรือว่ามีงบน้อยนะสามารถเข้าไปทดลองเล่นฟรีได้นะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้โรมานะเรามารีวิวเกมโรมาในตำนานนะทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้ช่องทีเด็ดสล็อตนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ